ดูเขาเรียนครูแต่เขามาแบบไว้นะเว้ยลูกก็ไม่ได้ทาย
สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวโดมสีเกตนะครับมื้อนี้กสิพามาคุบกบครับผม คุบกบอันหน้าเขาครับ
ว่าถ้าบลัดตอบแรกกำลังจีอ่านออกวิดีโอเนี่ยเรียนแบบไว้พด แล้ว
เพิ่นพ่อกบครับเพิ่นพ่อกบ
บ้างมันของเรียนนี่ แม่
เออเพิ่นสิคุบกบกันเนี่ย
พ่อปู่บ่กินเด้
อืม นี่บ่กินกบเออ เพิ่นพ่อกบใหญ่ครับ อืม ลัดนาไปเลย เพิ่นสิมาคุบกบครับ ได้ไปแล้วตัวหนึ่งกับหนู บานนี้นี่ นี่ตัวหนึ่งมันหาอยู่นี่
คนตอนไหนเหรอ
บ่ไปบ่ไปใกล้มันสิมุดน้ำมูนี่ล่ะ มันสิลี่ บ่แม่นอัน บ่แม่นรถเหยียบบ่หรอบ่ป้านนี่ ห้อยล้อรถเหยียบแล้วบ่ บ่แม่นล้อรถเหยียบแล้วบ่
เอาเบิ้ง
อัน เพิ่นพาเพิ่นพารักแหละครับรถเกี่ยวมาพอดี นี่ละกบที่ออกกันตอนนี้ละ เอาละ รัดกบใหญ่ครับรัดกบใหญ่ นั่นนี่เห็นแล้วเห็นแล้วเอาแม่แม่ได้แล้ว เล่นแล้วเล่นแล้ว โอ้เงี้ยโดด ไล่แล้วครับไล่แล้ว กบใหญ่กบใหญ่ เออเห็นแล้วเห็นแล้วนี่สะพานเห็นแล้ว นี่ดูแถวนี่ละ นั่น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  นั่น นี่นี่นี่เห็นแล้วเว้ย หนูใหญ่หนูใหญ่เอาแม่เอาแม่มันบ่แม่นกบหนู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  หนูหนูหนู
ลัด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 
โอ้ยหนู หนูหนูหนูบ่แม่นกบดอกที่บ่แก้วเห็นจังซั่น
โอ้ยกบ
หนู
โอ้ยมีอะไรอีกแล้ว
เอา ผมบ่เห็นครับเห็นแต่หนูหัน หนูคุบบ่ทัน แต่ว่ากบจักไม่ใส่ดอกบานนี่ เร็วแห้ง นี่น้ำผมถือนี่ก็โตบักใหญ่นึงนี่
เออถือเออถือไว้อยู่
ดักกบใหญ่ครับกบใหญ่หาย เหลือแต่หนูครับ บัดนี้ทารักหนู เอาทำรถเกียวมา เอากบมาเนี่ย เอาออกมาในเร็ว โอ้ยทำรถเกียวสีมาเนี่ย เบิ่งให้เพิ่นเบิ่งแนวใหญ่ทำไหน
กูว่าแต่กบเว้ย
พูด โตแบบใหญ่ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวโดม สีเกตน้ำนี้ด้วยครับเด้อขอบคุณครับที่รับชม